ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือคู่ที่สองของรายการป่าตองคอมแบ็ตประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้นะครับก็คือค่ำคืนนี้แหละครับทั้งคู่ชกในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ก็น่าจะผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับระหว่างทางด้านฝ่ามือผมก็เพชรบ้านแหลมอดีศักดิ์ครับนี่นักชกจากกระบี่นะครับเอาละครับวันนี้พบกับดังเจมาร์คคอปเปอร์ไทเกอร์มวยไทยจากประเทศ ยู เอส เอ
Yes.
อ่าโอเคเอาละครับทางด้านเจมาร์คนี่น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาครับเพราะว่ามาต่อยอยู่ที่ป่าตองนั้นดูเหมือนว่าหลายไฟต์เลยนะครับแต่ส่วนมากนั้นไม่ค่อยชนะครับวันนี้เจอกับเพชรบ้านแหลมซึ่งนักชกมาจากกระบี่ครับของค่ายกริศักดิ์นี้ถือว่าเป็นค่ายใหญ่นะครับแล้วก็เป็นมวยที่ถือว่าพร้อมรอรายการมาเพราะว่าจะต่อยเมื่อประมาณต้นเดือน
ครับ
นะครับรายการเลื่อนมาถึงวันนี้
ครับ
การวิซ้อมก็ดีขึ้นมากขึ้นตามลำดับนะครับตอนนี้อายุเราน่าจะอยู่ประมาณสามสิบ
แปดสิบห้าครับ
สามสิบห้า สามสิบห้านี่เป็นยังแจ๋วหรือไม่แจ๋วแล้ว
เดี๋ยว
คิดว่าห้ายกสู้ได้ยืนได้
ยืนได้ครับ
ยืนมากส่วนมากเราต่อยห้ายกประจำ
ครับ
ไม่มีหมดเอาเลยครับถือว่าเป็นค่ายใหญ่ด้วยในโกดิศักดิ์เพราะว่ามีมวยส่งตัวเทพเยอะเลยนะครับเอาเลยก็นี้มาต่อยที่เวทีมวยป่าตองเป็นครั้งแรกไหม
ครั้งแรกครับ
ปกติต่อยอยู่ที่ไหน
เอานางแลนด์มาร์คครับ
อาดันเลนมาร์กอ๋อเป็นนี่ขาประจำอาร์มาร์กนะครับเคยชกกับนักชกต่างชาติไหมครับ
ก็เคยครับ
เคยนะครับที่ผ่านมาเราแพ้หรือชนะ
ก็แพ้
แพ้กับต่างชาติวันนี้ต่างชาติอีกแล้ว
ครับ
คิดว่าเราจะ
ชนะครับ
เราจะเอาอะไรชนะเขาอะเราเป็นมวยถนัดอะไร
ถนัดได้ได้ได้หมดครับ
อ๋อเป็นประเภทครบเครื่องเรื่องมวยไทยนะครับอายุสามสิบห้าไม่มีปัญหาวันนี้มันจะชนะแน่นะครับอ่าแล้วก็บอกพี่น้องชาวกระบี่คืนนี้ติดตามชมเชียร์หน่อยดิ
ชาวกระบี่ช่วยเชียร์ผมด้วยครับ
ผมเต็มที่แน่นอน
เต็มที่แน่นอนครับ
อ่าและคนนี้ก็ถ้ามีเท่าไหร่ใส่ผมหมดเลยชนะแน่นอนนะครับโอเคครับทางด้านเบิร์ดบัลเหลมมั่นใจครับวันนี้เจกับเจมาร์ครับโอเค you fight Patong Boxing Stadium again
Mm-hmm.
every time you win or lose
Some win, some lose, but
and lose more or
actually I've won more than I've lost in Patong. Yeah.
oh yeah are you like fight Patong?
Yes, I love Patong. I love Patong.
Uh, yeah yeah and then tonight you fight with the uh, Thai fighter
Yeah. Mm-hmm.
thirty-five year old.
Mm-hmm.
Is old or young?
No, same. Not not too bad. Not old, not young.
Not too bad. Oh yeah.
Skill good is good, you know.
Uh-huh.
Yeah.
And then she like a too much fight because uh, maybe every fighter in Thailand
Mm-hmm.
like a young boy fight uh, and the boy up to now thirty-five year old, I think more than hundred fight.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Are you worried?
No, I have sixty fights altogether.
sixty-five.
Yeah, I'm
Oh, you too much too.
amateur and pro sixty. So okay, it's okay.
Oh yeah, yeah. You fight in Thailand, how many fight in Thailand? Uh, it's about
Uh, how many fight in Thailand? This would be twenty-six fight, twenty-five fight in Thailand.
oh, uh-huh. And then and you find your country and any other around the world?
Yes,
Okay.
altogether sixty fight. So
Oh yeah, yeah. And then uh, you like a good open or knee or kick or elbow?
yeah, Whatever I see, whatever, whatever open up, I don't know. We, we will see.
Oh, yeah, yeah. I think you can use for Finn team.
Yeah.
Uh-huh.
Finish for sure.
Sure.
For sure.
Yeah.
Finish for sure.
How old are you now?
thirty-three.
thirty,
thirty-three.
thirty-three.
Yeah.
Oh, thirty-five, thirty-three, no problem.
Mm.
Uh-huh. โอเค เอาเลยครับคู่นี้ถือว่าถูกคู่เลยครับ อายุไม่ห่างกันครับ แล้วก็ฟอร์มของทางด้านเจมาร์กนั้นรุ่มนโดดครับ วันไหนสู้ก็สู้แหม่น่ากลัวครับ วันไหนถ้าไม่สู้ขึ้นมาก็แหม่ไปเฉยเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ครับ วัดกันที่ว่า ห้า ยกใครจะหมดหรือไม่หมดเท่านั้นครับ ติดตามได้เลยครับ ในคู่ที่ สอง ครับ รีบเปิดดูได้เลยครับ ตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปครับ